สิ่งที่ทำอยู่ในขณะนี้เขาจะมีการแห่อัญเชิญองค์พระแม่ลง
ครับ
มาถึงบริเวณที่ชายน้ำ
ฮะ
หมุนทวนเข็มนาฬิกาหันหลังพระแม่ลงแล้วก็ให้พระแม่นอนหงายขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วปล่อยลอยล่องไปส่วนประชาชนคนที่ติดตามพระแม่มานั้นที่เขาจะมาช่วยกันกวักน้ำ
ครับ ลงไปส่งพระแม่นะครับ
เดี๋ยวมีอีกหนึ่งองค์พระแม่มาระหว่างรอครับมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าสารต้านอนุมูลอิสระไหมครับและคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าสารต้านอนุมูลอิสระคืออะไรและช่วยดูแลสุขภาพร่างกายของเราได้อย่างไรบ้างครับคุณหมอครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบกับคุณโจ๊กนะครับสำหรับคำถามที่ถามหมอมานะครับว่าสารต้านอนุมูลอิสระคืออะไรสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant ก็คือเป็นสารที่ช่วยลดอนุมูลอิสระในร่างกายนะครับแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระก็แบ่งได้เป็น2แหล่งนะครับแหล่งแรกก็คือเป็นกลุ่มของพืชผักผลไม้หลากหลายสีเช่นกลุ่มของไลโคปีนที่เจอในมะเขือเทศสีแดงนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มของเบต้าแคโรทีนนะครับที่เจอในพวกพืชผักผลไม้สีส้มเหลืองนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยสามารถสร้างสารต้านอนุมูลอิสระได้อยู่แล้วนะก็คือตับเนี่ยจะเป็นแหล่งที่สร้างแต่ว่าจะลดปริมาณลงเมื่ออายุมากขึ้นนะครับโดยปกติแล้วนะครับคนไหนที่มีอนุมูลอิสระสูงนะครับก็จะทำให้เกิดโรคแห่งความเสื่อมตามมาหมอยกตัวอย่างเช่นโรคของเบาหวานนะครับความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับมีรายงานว่าคนที่มีอนุมูลอิสระในร่างกายสูงนะครับก็จะเสี่ยงต่อโรคมะเร็งหลายชนิดส่วนการที่เราจะเสริมสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายนะครับง่ายๆก็คือเพิ่มการรับประทานผักผลไม้หลากหลายสีให้มากขึ้นนะครับสุดท้ายนะครับฝากคุณจ๊อบกับคุณโจ๊กนะครับที่ไปเที่ยวอินเดียนะครับฝากเก็บภาพสวยๆนะครับมาฝากหมอแล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณที่ปรึกษาทางด้านการโคจรจากโรงพยาบาลสมิติเวชครับที่มีคำแนะนำดีๆมาฝากพวกเราอยู่เสมอเลยทีเดียวครับและคุณผู้ชมท่านใดถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็สามารถส่งคำถามของคุณมาตามอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยทุกคำถามมีคำตอบอย่างแน่นอนอะไรกันครับผู้โจ๊ก
เวทครับ มาอีกบ้านหนึ่งแล้วครับผม
เอาคุณผู้ชมครับมาอีกองค์หนึ่งแล้ว ที่เขาทำเสียงเมื่อสักครู่นี้เหมือนกับเป็นการบอกว่าพระแม่อยู่ตรงนี้นะจะอัญเชิญพระแม่เนี่ยลงด้านล่างนะ
ขอร่วมพิธีสักนิดหนึ่ง
ขอดูพิธีเขาเชิญ